โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับวิดีโอ empty OMG ใช้หมดแล้วเป็นยังไงนะ เฮ้ย นี่คือชื่อวิดีโอเหรอ กระแดะเวอร์ คือก็เป็นวิดีโอแบบ tag empty คือของที่ใช้หมดแล้วเอามา review ว่าเป็นยังไงเนาะ จะบอกว่าสำหรับเมย์อะกว่าจะหาของที่ใช้หมดมันยากมากแล้วมันต้องนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์เดาว่าปีนี้ก็คงจะมีแค่แบบครั้งเดียวอะเพราะว่าเมย์ใช้ของไม่ค่อยหมดเอาจริงๆ อันที่เอามาก็มีอันที่ยังเหลือร่อยหรออยู่บ้างแต่ก็คิดว่าเออควรจะเอามา review ได้แล้วแหละ เพราะอีกไม่นานมันก็จะหมดแล้วนะคะ เอามารวบรวมทีเดียวเลย ไปดูกันเลยค่ะว่าของเหล่านี้นะคะที่เมย์แบบ ขนมามันมีอะไรบ้างใช้หมดได้ยังไง ฝืนใจใช้แค่ไหนหรือยังไงก็ตามอ่ะไปดูค่ะ เริ่มจากหยิบอะไรได้ก็ไปเรื่อยก่อนนะ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่ามันกำลังแบบมันไม่ได้หมดซะทีเดียวมันก็ร่อยหรอแต่อีกไม่นานมันก็จะหมด อันนี้ก็เป็นน้ำยาบ้วนปากคอเกตสูตรเกลือ เมย์ก็ใช้ลิตเตอรีนใช้อะไรนะ ก็ชอบที่มันซ่าๆแต่ก็แอบทรมานนิดนึง อันนี้มันก็ไม่เผ็ดมากแล้วก็ซื้อตอนที่มันลดราคาใหญ่ดี ประเด็นที่เมย์ซื้อมาเพราะว่าเวลาเมย์แบบเมย์มีความตื่นมาแล้วเจ็บคอบ่อยมาก รู้สึกว่าแบบแสบคอคอแห้งบ่อย ปกติเขาให้บ้วนน้ำเกลือใช่ปะนี่ก็แบบไม่สามารถผลิตแบบน้ำเกลือที่แบบพอดีได้ก็เลย เออใช้น้ำยาบ้วนปากที่มันเป็นสูตรเกลือกันก็ใช้ใช้ไป ก็ไม่ได้สดชื่นอะไรอะ่ะแค่รู้สึกมันเป็นเกลือ แล้วก็แบบช่วยกลั้วคอได้ดีแค่นั้น ต่อไปนี่คือจับฉ่ายมาก vitamin กินของ ดี เอส ซี หมดแล้ว ถ้าทุกคนแบบย้อนไปดูประมาณปีที่แล้วอะ่ะ ซื้อมาจากญี่ปุ่น แล้วมันถูกมาก ร้อยเจ็ดสิบสอง เยนนี่ประมาณแบบ สามสิบสี่สิบ บาทได้เยอะมากนี่เพิ่งกินหมดอ่ะคิดดูว่าเมย์กินนานแค่ไหน ก็ไม่รู้มันช่วยอะไรก็ vitamin ซีแหละ ก็กินให้ร่างกายแข็งแรงทั่วไป ต่อไปอันนี้เป็น foam ล้างหน้าฮะ หมดจนไม่รู้จะหมดยังไง เพราะว่าจริงๆมีการตัดหลอดเกิดขึ้นนี่ ให้ภูมิใจนี่เก็บไว้เลย สิ่งนี้คือจุดเริ่มต้นที่จะทำวิดีโอนี้เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้ของหมดขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็น foam ล้างหน้าของ เอส เค ทู นะคะ แล้วก็ก็เป็น foam ล้างหน้าทั่วไปทำความสะอาดได้ดีนะคะ ผิวแบบก็มีความแบบแห้งตึงนิดนึงอะ่ะ ต้องทาครีมต่อ กลิ่นมีความแบบ คุณยายนิดนึงแต่ก็โอเคใช้ดีอะต่อไปอันนี้เห็นไหมทุกอย่างมีความเกือบกำลังจะหมดแต่อีกไม่นานมันจะหมด อันนี้คือ cleansing ของอะไรอะอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะมิซูมิมันเป็นแบบ smooth cleansing คือเช็ดแล้วมันจะลื่นๆ บางคนก็ไม่ค่อยชอบที่มันลื่นเกินไปดูรู้สึกไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยแต่เมย์ก็ใช้ได้มันก็ลื่นๆลดการเสียดสีนู่นนี่นั่นก็อาจจะดีต่อผิว ประเด็นที่อันเนี้ยมันหมดเร็วเนี่ยเพราะว่ามันเห็นไหมมันขวดเล็กแล้วเมย์เอาไปเดินทางด้วยตลอดเมย์พกเดินทางนะคะ มันเล็กดีอุ้ยหล่นเมย์มีไซส์เนี้ยอีกประมาณแบบหลายขวดเลยอะเป็นสิบกว่าขวดเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ใช้เดินทางตลอด มันก็โอเคนะ มันก็มีความว่าพกพาง่ายเท่านั้นแหละ แล้วก็ทำความสะอาดได้ดี ต่อไปอามาสู่ cleansing อีกอันนึง อันนี้เป็นของเลมี่ อันนี้อยู่ที่เท่านี้มานานมาก ใช้เท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่เท่านี้ เดี๋ยวก็จะหมดแล้วแหละทุกคน มีความงงตรงที่ว่ามันเป็น Eye and Lip Remover ตอนแรกมันแยกชั้นมาคือน้ำมันกับน้ำเปล่าหรืออะไรสักอย่างเขย่าไปเขย่ามาเขย่าไม่กี่ครั้งมันรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ เห็นไหมมีชั้นเล็กๆข้างล่าง แล้วก็มีความแบบขุ่นอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเช็ดดีนะ แต่แค่รู้สึกไม่ดีเวลาจะใช้แล้วมันเป็นขุ่นๆอย่างนี้เฉยๆ เพราะว่า รู้สึกว่าอ่ะมันเสียยังนะ หรือว่าแบบปกติมันต้องใสๆแล้วค่อยเขย่าค่อยขุ่นไง เออไม่แน่ใจแต่เช็ดเครื่องสำอางออกเช็ดตรงแบบ makeup ที่มันแบบกันน้ำอะไรเงี้ยออกได้ดี และอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกมีปัญหามากคือฝาเปิดยากมากเวอร์ใส่อารมณ์มาก มันไม่สามารถหมุนแล้วออกมาเลยนะ มันต้องกดนิดนึงเป็นหัวแบบล็อกพิเศษอะซึ่งพิเศษมากจนใช้ยากมากเวอร์เวลาปิดนี่เมย์เดี๋ยวนี้เมย์ปิดแค่นี้เพราะว่าไม่อยากจะนั่งกดนั่งหมุนงงงวยกับชีวิตมากๆค่ะอ่ะต่อไปอันนี้ก็คืออันนี้หมดเกลี้ยงเห็นไหมเห็นข้างหลังมีความแบบโปร่งใส อันนี้คือ Estee Lauder Advanced Night Micro Cleansing Foam คือเป็น foam ล้างหน้าที่แต่ก่อนเมย์พกเดินทางตลอดมันก็เลยจะหมด ไม่ค่อยมีฟอง บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดเวลาล้างแต่จริงๆเมย์ว่ามันน่าจะสะอาดอยู่ สบายผิวดีนะคะ อันนี้ work แล้วก็หลอดบางพกพาง่าย นี่เห็นไหมใช้จนหมดภูมิใจมาก จริงๆเพราะเป็นคนใช้ของไม่ค่อยหมดเลย ไม่รู้เป็นไร อ่ะ อันนี้หมดหมดมาแบบได้สักพักใหญ่ๆเก็บไว้มา review นะคะนี่เป็นอะไรอะมามอง First Energy Serum เคย review เป็น favorite ที่ชอบไป อันนี้ใช้มาจนมันหมดแล้วแหละ ปั๊มไม่ค่อยขึ้นอะไม่ว่าต้องหมุนฝาแล้วเทๆน่าจะยังพอเหลืออยู่ อันนี้ก็ดีค่ะช่วยแบบให้ความชุ่มชื่นผิวให้ผิวมัน refresh ขึ้นหน้านุ่ม แต่ก็คือเมย์ชอบที่มันทาแล้วมันก็ซึมหายเข้าไปในผิวเลย ชอบ texture มันเคยบอกแล้วว่าชอบ texture มันเรื่องอื่นๆ ผลลัพธ์อื่นๆเนี่ยหน่องไม่รู้หน่องไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันช่วยเรื่องอะไร แต่ก็ชอบ texture เฉยๆ ต่อไปอะมาอยู่ที่ skincare ก็ไปที่ skincare เนาะกันแดดที่เดี๋ยวลงสองตัวพร้อมกันคืออันนี้ของ Biore ที่มันเป็นตัว Aqua Aqua Rich ตรงนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้หมดแล้วบอแบเนี่ยต้องฟังเสียงว่ามันแบบบอแบหมดแล้วนะคะ อันนี้มันหมดเพราะว่าเมย์ใช้แทบจะทุกวันเวลาอยู่บ้าน ถามว่าประสิทธิภาพการกันแดดอะดีไหม ไม่ได้ดีเท่าตัวที่มันแบบเข้มข้นมากๆที่มันทิ้งความมันไว้ที่ผิวหน่อยอะอันนี้คือทาแล้วมันหายเกินไปอะจนเอ๊ะฉันทาอะไรไปแล้วยังอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีแอลกอฮอล์ด้วย คนที่ผิวแพ้ง่ายหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่เมย์ชอบให้สบายผิวมากกว่าก็เลยใช้ใช้ไปแล้วก็หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังใช้แบบพวกครีมกันแดดทั่วไปอยู่ที่มีความแบบมันๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันปกป้องผิวได้ดีกว่านะคะ แต่สองตัวนี้ก็ราคาถูกประเด็นคือสบายผิวแค่นั้นเลย วนมาที่ผมนะ ผมโอ้โหนี่ไงมีเส้นผมติดอยู่ ผมอันนี้มันเป็นเหมือนค็อกเทลแบบฉีดบำรุงผมอะของอะไรอะดีเซ่เออของญี่ปุ่นจะหมดแล้วเหลือแบบตูดๆอย่างนี้แบบฉีดๆใช้ให้มันผมหอมๆอะมีก็ใช้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยให้ผมหอมดีแต่ไม่ได้ช่วยให้ผมแบบสุขภาพดีเท่าไหร่อะวนกลับมาที่ครีมนะอันนี้คือ Life Plankton อันนี้ใช้มาจะปีกว่าแล้วนี่เหลือก้นขวดไม่หมดสักทีคือเมย์ใช้ทีละนิดนึงคือตัวนี้ใช้แล้วหน้าชุ่มชื่นมากแบบเข้าข่ายถ้าหน้ามันก็คือน่าจะมันเพิ่มขึ้นเลยอะเพราะว่ามันชุ่มชื่นมากแล้วก็มันช่วยลดการอักเสบของผิวได้ดีสิวหรือว่าแบบหน้าระคายเคืองอยู่อะใช้ตัวนี้แล้วมันเหมือนจะช่วยให้ผิวมันเย็นลงมันแบบไม่รู้อะมันช่วยแบบสักอย่างกับผิวเราอะแต่นานๆทีใช้เพราะว่าเมย์ก็เบื่อเบื่อใช้บ่อยทุกวันเมย์ก็เบื่อแล้วก็ทำให้หน้ามันขึ้นแต่เมย์ไม่ซีเรียสเรื่องหน้ามันนะแค่บอกไว้ว่ามันอาจจะมันขึ้นนะคะเอาวนกลับมาที่กันแดดอันนี้กันแดดของ Can Make นะคะรุ่นนี้ใช้หมดแล้วเหมือนกันเนี่ยบอแบ อันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆของ Biore ก็คือเป็นเนื้อแบบเป็นน้ำเกลี่ยแล้วก็ซึมเป็นน้ำอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่ามีแอลกอฮอล์ไหมอะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะอ่อนโยนกว่าตัว Biore นะคิดว่าอ่ะอันนี้น้ำหอมมันอาจจะดูเหมือนยังไม่หมดใช่ไหมก็คือมันยังไม่หมดแหละแต่เมย์ไม่ใช้แล้วเพราะว่ากลิ่นมันเปลี่ยนแล้วนะคะแต่ว่าใช้เยอะจนมันเหลือเท่านี้อันนี้คือ Versace Bright Crystal นะคะจะบอกว่าเนี้ยกลิ่นนี้หอมนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมหวานกำลังดีไม่ฉุนเกินไปเมย์ชอบน้ำหอมที่ไม่ฉุนมากอันนี้ก็โอเคพอดีมากชอบ work มีขวดใหม่แล้วก็เลยเอามา review ให้ดูว่าอันเนี้ยใช้หมดแล้วนะอ้าวต่อไปมาที่ครีมอันนี้อาจจะงงนิดนึงว่าอันนี้คือเออฝาปั๊มอยู่ไหนมันหลุดไปแล้วนะคะเพราะว่าเมย์พยายามปั๊มแรงมากจนมันไม่เหลืออะไรให้เธอแล้วนะจ๊ะอันนี้คือ Kiehl's ค่ะ Kiehl's Pore Tightening Concentrate ก็คือตัวช่วยกระชับรูขุมขนคือตัวนี้ใช้ได้นานมากแบบปั๊มนิดนึงทาทั่วหน้าส่วนตัวเมย์เองนะมันไม่ได้เห็นอะไรได้ชัดหรอกว่าแบบรูขุมขนมันหายไปหรืออะไรเงี้ยแต่ใช้แล้วรู้สึกดีอะว่าฉันกำลังใช้แบบ serum ที่มันช่วยกระชับรูขุมขนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะซึมง่ายเป็นเนื้อ serum แบบใช้ง่ายอะใช้นานมากกว่าจะหมดเห็นขวดแค่นี้เมย์ใช้แบบเกือบเกือบห้าหกเดือนเอาจริงๆตัวนี้ก็ work นะคะอีกตัวหนึ่งที่ก็หมดแล้วอะนี่คือหมดแล้วแต่มันเป็นไซส์เล็กไงเพราะว่าเมย์เอาไปพกพาด้วยคือ Hada Labo Perfect Gel เอออันนี้ก็ดีนะเดินทางนี่คือทาตัวนี้ตัวเดียวจบเพราะว่าผิวมันจะยังแบบชุ่มชื้นอยู่อ่ะมันจะยังแบบรู้สึกว่ามีครีมอยู่ที่ผิวอยู่ก็ทาตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะมันไม่ได้ซึมหายไปไหนมากแล้วก็อย่างนึงที่หมดแล้วจะเสียดายมากตัวนี้เป็น Skin Food อะซื้อตั้งแต่ตอนไปเกาหลีเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วคิดดูเพิ่งจะมาหมดเหลืออันเดียวไม่กล้าใช้มันเป็นที่เช็ดแบบทำความสะอาดแบบพกพามันจะมี cleansing ข้างในใช่ปะถอดปอกออกปุ๊บมันก็จะไหลไปที่ปลาย cotton bud ใช้มาทำความสะอาดใต้ตานู่นนี่นั่นเออคือมันดีอ่ะอันนี้ดีมากมันกำลังจะหมดแล้วเสียดายมากอันนี้เป็น เอส เค ทู อาร์ เอ็น เอ Power อันนี้ texture ดีนะคะกลิ่นหอมเมย์ชอบกลิ่นของตัวนี้มากแล้วก็ช่วยทำให้ผิวมันแบบผิวดีอ่ะผิวอ่อนเยาว์นุ่มนวลแบบ ไม่รู้แหละหรือว่ามันมันจะแพงก็ไม่รู้ก็เลยบิ้วไปเองว่ามันต้องดีมากแต่ก็รู้สึกดีจริงๆนะสำหรับคนแบบที่มี aging แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ริ้วรอยต่างๆก็ช่วยได้ดีนะคะตัวนี้ก็ work นะคะขยับมาที่เครื่องสำอางกันบ้างเนาะเครื่องสำอางเมย์ใช้หมดนี่คือ Amazing มากเพราะเครื่องสำอางเยอะมากไม่สามารถใช้อะไรหมดได้อย่างจริงจังสักทีตัวแรกเลยรีบชิ่งมาพูดก่อนเพราะว่าบ่นหลายวิดีโอแล้วว่ามันหมดคือ Lancôme Teint Idole Ultra Cushion แล้วนี่ชอบไงหมดชนิดที่ไปบีบรองพื้นยี่ห้ออื่นมาใส่เพราะว่าอยากได้ feeling ของการใช้ cushion ในตลับนี้ฉันงงตัวฉันมากว่าแบบน่องน่องจะหลอกตัวเองไปทำไมข้างในก็ไม่ใช่ตัว Lancôme บาบาบานี่อยู่ดีข้างในนี่เป็นแบบ Estee Lauder Make Up Forever ปั๊มปั๊มปั๊มลงมาหมดคิดว่าเชื้อโรคลืมอะผสมกันแบบ งงงวยกับชีวิตมากๆค่ะก็คือหมดแล้วใช้หมดเพราะว่าตั้งแต่ได้มาตอนนั้นคือใช้ทุกวันใช้ทุกงานใช้ทุกโอกาสจนมันหมดเกิดมาไม่เคยคิดว่าจะใช้ cushion หมดแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หมดอันนี้เป็นเอ่อ Estee Lauder Double Wear บี บี Cushion จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแรกๆที่ใช้หมดเลยนะคะเพราะว่าซื้อเองใช้เองแล้วรู้สึกว่าเวลาอะไรที่เราซื้อมาเราจะรู้สึกว่าอยากใช้ให้มันคุ้มอะแล้วก็จะใช้ใช้ตะบี้ตะบันใช้อยู่นั่นแหละแล้วมันก็หมดแล้วก็แบบเย่หมดแล้วคุ้มอะไรอย่างเงี้ยเออก็มันดีอันนี้ดีจริงๆชอบอันนี้ที่สุดชอบ Lancôme ที่สุดนะเพราะว่าทุกอย่างมันโอเค คุมมันกำลังดีผิวสวยนู่นนี่นั่น อันนี้ไม่ค่อยติดทนเท่า อันนี้ติดทนกว่า ตามนั้นต่อมามีอย่างที่เกิดมาไม่เคยภูมิใจแล้วที่นี่มาก่อน เฮ้ยเวอร์มาก นั่นก็คือดินสอเขียนคิ้วไม่ใช่ดินสอที่เขียนคิ้วของฟาซิโอนี่หาหาตราฟาซิโอไม่เจอ ตราว่างั้นแบรนด์โลโก้แบรนด์ อันนี้คือด้านหนึ่งมันเป็นปลายเมจิกใช่ไหมคุณคะ มันไม่มีอะไรออกมาแล้วค่ะนี่ฉันตะบี้ตะบันเขียนมันมันสิ้นชีพไปแล้วฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ยังเป็น cushion ที่เหลืออยู่ คืออันนี้มันดีมากตรงที่ซื้อมามั่วๆแม่หยิบซื้อมาจากญี่ปุ่นเมย์ก็เลยหยิบหยิบซื้อมาด้วยแล้วขอแบ่งแม่มาใช้แล้วมันดีแบบสีพอดีวาดเส้นได้ง่ายต่อช่วงนั้นแบบเมย์ใช้เนี้ยเขียนคิ้วทุกงานทุกวันทุกเวลาคือมันดีมากแล้วก็อยู่ไทยก็มีนะเพิ่งมารู้ตอนแรกเข้าใจว่ามีแค่ที่ญี่ปุ่นนี่ก็ไปซื้อของเคสของอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันมาแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ดีเท่าหัวแปรงไม่ดีไม่อ่อนควบคุมไม่ได้ง่ายเท่านี้นี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดเฮ้ย hard sell มากเวอร์แต่มันดีมากจริงๆไม่รู้จะ ไม่รู้จะว่ายังไงละอีกสิ่งหนึ่งที่ใช้จนหมดมาสคาร่านี้ของ เค เอ Killer Volume อันนี้ดีแบบแห้งกรังไปแล้วอะแต่จำได้ว่ามันแบบตอนปัดนี่คือแบบขนตาฟูสวยอลังการมากแบบดีมาก อีกอันนึงที่ใช้หมดไปแล้วแต่ไม่มีที่นี่เพราะว่าส่งพัสดุกลับมาจากกรุงเทพอยู่ไม่มีของนะคือ Fairy Drop ใช้หมดไปแล้วแท่งหนึ่ง Amazing มาก อันนั้นคือดีมากมากเลย อินเวอร์อีกหนึ่งมาสคาร่าคิ้วค่ะ อันนี้ของ Jill Stuart คือมันหมดเนี่ย มันไม่เชิงว่าพอใช้บ่อยอะมันหมดเพราะมันแห้งเร็วมาก แต่มันดีมากเพราะมันเปลี่ยนสีคิ้วได้ธรรมชาติสวยติดทนมากมันเป็นเนื้อแว็กซ์นิดนึง แต่ว่าแห้งเร็วอะแห้งเร็วนี่ยอมรับจริงๆ เพราะว่าที่หมดนี่มันไม่ได้หมดเพราะใช้บ่อยเท่าไหร่ มันน่าจะหมดเพราะแห้งเร็วด้วยนะคะลิปมันลิปมันมามี สอง ตัว ลิปมันสองตัวนี้มาจากญี่ปุ่นหมดเลยนี่คือของชิเซโดโมลิปนะคะนี่ใช้หมดแบบแบนแต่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 มากๆ คือแบบบีบยากมากกว่าจะออก แต่ก็ยังใช้อยู่มันอีกนิดนึงมันยังจะได้อีกนิดนึง ส่วนนี้เป็นของเอตูเซ่นะเอตูเซ่นี้มันมี เอส พี เอฟ ด้วยไงก็เลยแบบมีความว่ากันแดดก่อนออกจากบ้านกันแดดที่ปากนะคะ นี่ก็ใช้จนหมดแล้วไม่เหลืออะไรให้เธอแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้วเธอหมดเยื่อใยนี่บีบออกมามีแต่ลมแม่ชอบทาลิปมันที่แบบมันเยิ้มแล้วก็นอน ก็เลยชอบลิปมันแบบหลอดๆแบบนี้มาก และสิ่งสุดท้ายที่หมดทุกคนอาจจะอึ้ง this is ยาหม่องค่ะยาหม่องตาเซียงเพียวค่ะ หมดแบบอันนี้คือหมดบอแบจริงๆอะตามซอกเหลืองๆที่ยังเหลืออยู่นี่ก็คือไม่สามารถเอานิ้วเข้าไปแงะมันออกมาได้ เป็นคนแบบติดยาหม่องยาดมยาอมยาหม่องนี่คือต้องมีตลอดอะเป็นคนวิงเวียนศีรษะง่ายนู่นนี่นั่นดีนะหอมแล้วก็แบบยุงแมลงสัตว์กัดต่อยเวลาคันมากๆต้องรีบทาไม่งั้นเราเกาเยอะจะเป็นแผลแล้วก็จะเป็นแผลเป็นก็จะไม่สวยนะคะโอเคทุกคนนี่ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับของที่ใช้แล้วหมดแบบ empty OMG ใช้หมดแล้วเป็นยังไงนะงงงวยกับชีวิตมากๆค่ะ ชื่อเหมือนกันกับตอนแรกป้าอันนี้ไม่รู้อันนี้เพิ่งคิดชื่อเมื่อกี้ตอนที่กดอัดวิดีโอเลยก็เลยแบบงงๆนิดนึง ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะมา review ของให้ดูนะว่าของที่เมย์ใช้หมดแล้วมันเป็นยังไง เพราะว่าหายากมากเป็นคนใช้ของแบบไม่ค่อยหมดเลยนะคะ โอเค หวังว่าคงจะชอบกันนะ คือไม่ใช่อะไรที่รีบแบบกล้องกำลังจะตัดแล้วเพราะว่ากล้องมันร้อนมากนี่ก็รีบไปก่อนที่กล้องจะตัดทุกคนคะเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะน้องเมย์หายใจไม่ทันค่ะเฮ้ยกล้องยังไม่ตัดอะรู้สึกชนะบ๊ายบาย อ่ะเราก็อยู่กันไปอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาเมย์อัพวิดีโออะไรจะได้เห็นแล้วก็จะได้มาคุยกัน เพราะว่าเมย์จะตอบคอมเมนต์ช่วงแรกๆที่ทุกคนมาเมนต์อะเพราะว่าเมย์อยู่หน้าเขาจอคอมอะไรเงี้ย subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์เป็นกำลังใจให้เขา กดคอมเมนต์มาคุยกับเขา เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ